กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากแรนพอลซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจากพรรครีพับลิกันนะครับได้มีการคัดค้านคำขอของวุฒิสภาในการส่งความช่วยเหลือ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคุณผู้ชมถ้าตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับไปให้ยูเครนอย่างรวดเร็วโดยทางด้านแรนพอลนั้นได้ยื่นให้มีการแก้ไขให้มีการแต่งตั้งผู้ตรวจการพิเศษเพื่อติดตามการช่วยเหลือนี้ด้วยแม้ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้ผ่านความเห็นชอบในสภาคองเกรสมาแล้วแต่บอกว่าสภาคองเกรสยังต้องได้รับการยินยอมที่เป็นเอกฉันท์เพื่อทำให้การดำเนินการนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มีข้อถกเถียงอีกแรนพอลนั้นบอกว่าข้อเสนอของเขาจะต้องถูกเพิ่มเข้าไปในร่างกฎหมายและกลับไปที่สภาเพื่อลงคะแนนอนุมัติอีกครั้งแรนพอลนั้นตั้งข้อสังเกตว่าแพ็กเกจล่าสุดจะทำให้การช่วยเหลือทั้งหมดของสหรัฐที่มุ่งไปสู่ยูเครนนับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งเริ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับมันสูงถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะ
อืม
หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับว่าสหรัฐนั้นเนี่ยส่งเงินไปยูเครนแล้วเนี่ยครับสองล้านล้านบาทนะครับซึ่งเกือบเท่ากับที่รัสเซียนั้นจัดสรรงบประมาณไว้สำหรับงบประมาณด้านด้านการป้องกันประเทศของรัสเซียเลยทีเดียว
เออ
นะคือช่วยเหลือเยอะมาก
ค่ะ
แรนพอชี้ว่าสหรัฐจะให้ทุนสนับสนุนการทำสงครามของยูเครนด้วยเงินที่ยืมมาบวกกับหนี้อีกสามสิบล้านล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านล้านบาทที่จะทำให้วิกฤตเงินเฟ้อมันแย่ลงชาวสหรัฐรู้สึกเจ็บปวดและดูเหมือนว่าสภาคองเกรสตั้งใจที่จะเพิ่มความเจ็บปวดนั้นด้วยการผลักเงินออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งเนี่ย แรนพอบอกว่าตัวเองเนี่ยรับตำแหน่งมาตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐไม่ใช่สำหรับประเทศใดๆไม่ว่าจะมีความเห็นใจเพียงใดก็ตามแต่สหรัฐไม่สามารถกอบกู้ยูเครนได้ด้วยการทำลายเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง
อืม
เออแรนพอบอกว่าไปช่วยยูเครนเนี่ยแต่เศรษฐกิจประเทศตัวเองมันพัง แรนพอบอกว่าสถานการณ์ของสหรัฐตอนนี้เนี่ยที่พยายามกู้คืนการใช้จ่าย หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์หรือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านล้านบาทเนี่ยในสงครามตะวันออกกลางและเงิน ห้า ล้านล้านดอลลาร์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านล้านบาทที่ยืมมาเพื่อใช้ในการตอบสนองต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แรนพอชี้ว่าสหรัฐไม่ควรลืมว่าตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ยนะครับไม่ได้ล่มสลายเพราะพ่ายแพ้ทางสงครามหรือแพ้ทหารด้านการทหารแต่แพ้เพราะเศรษฐกิจมันพังเพราะเงินมันหมดดังนั้นเนี่ยในความพยายามที่สหรัฐนั้นที่จะกอบกู้ยูเครนสุดท้ายแล้วสหรัฐจะมีอนาคตไม่แตกต่างจากสหภาพโซเวียต
อืม ค่ะ
นี่ฮะ แรนพอลบอกว่าเอาเงินไปช่วยเขาเนี่ยเศรษฐกิจตัวเองเนี่ยมันจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
อืม
นะครับเห็นใจนะเห็นใจได้แต่มันจะเห็นใจมากกว่านี้ไปไม่ได้อีกแล้วด้วยการทำลายเศรษฐกิจประเทศของตัวเองครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะยังมีทางด้านของสสสหรัฐจากพรรครีพับลิกันเนี่ยคือพอลโกซาก็ออกมาบอกแบบนี้เหมือนกันคือเขาก็คัดค้านเรื่องของร่างกฎหมายความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็มาทวีตข้อความที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีหลักการให้ทำตามนอกจากเส้นทางแห่งสันติภาพไม่ได้แทรกแซงอะไรแต่ว่ายูเครนเนี่ยไม่ใช่พันธมิตรของเขาไม่ใช่พันธมิตรของสหรัฐรัสเซียก็ไม่ใช่ศัตรูของสหรัฐฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องจัดการกับปัญหาหนี้เสียเงินเฟ้อปัญหาการย้ายถิ่นฐานแล้วทั้งหมดนี้ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของปูตินเลยคือตอนนี้ชาวอเมริกันต้องต่อสู้กับราคาน้ำมันที่สูงมากการขาดแคลนอาหารแล้วไหนจะเรื่องของการจำกัดการเข้าเมืองที่เดี๋ยวมันกำลังจะหมดลงในเดือนนี้ด้วยแล้วการคาดการณ์เนี่ยก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาที่สหรัฐจากเม็กซิโกเนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวันด้วยค่ะ
นี่ฮะคือทั้งสสสวของพรรครีพับลิกันนั้นเนี่ยไม่เอาด้วยแล้วนะฮะ
อืม
ไม่เอาด้วยนะ
ค่ะ
อย่างทางด้านพรโกซ่าเนี่ยเขาบอกเลยว่า ตกลงแล้วเนี่ยคือเซเลนกี้ก็ไม่ใช่เป็นมิตรของเรา
อ้าวรัสเซียก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเรา
อ่า ปูตินก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเรา
อืม
นะครับแล้วทำไมถึงจะต้องขนเงินไปมากมายเนี่ยเพื่อไปช่วยยูเครนขนาดนั้น
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ตัวเองนั้นเนี่ยกำลังลำบาก นะครับ ในขณะที่เจอโรมพาเวลครับประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดออกมากล่าวเตือนเลยนะครับว่าการควบคุมเงินเฟ้อนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับแต่ก็ยังเป็นภารกิจที่เขาให้ความสำคัญสูงสุดทางด้านเจอโรมพาเวลนั้นบอกนะครับว่าเขาไม่สามารถให้สัญญาได้ว่าจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า soft landing ในขณะที่เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นใกล้แต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า สี่สิบ ปี ทางด้านเจอโรมพาเวลนั้นบอกเนี่ยครับว่าภาวะเศรษฐกิจแบบ soft landing คือการที่เงินเฟ้อกลับไปอยู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดแรงงานนั้นยังคงแข็งแกร่งและเป็นเรื่องค่อนข้างท้าทายที่จะทำให้สำเร็จในตอนนี้เนื่องด้วยเหตุผล สองสาม ประการเขาบอกว่าตลาดแรงงานที่ตึงตัวจะผลักดันค่าแรงเพิ่มขึ้นและการหลีกเลี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากการใช้นโยบายที่เข้มงวดและเป็นความท้าทาย ซึ่งมันก็บอกว่าไม่ง่ายที่ใครคิดว่ามันจะง่ายนั้นมันไม่ใช่นะครับแล้วก็ทางด้านถ้อยแถลงดังกล่าวนั้นเนี่ยยังบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยวุฒิสภาสหรัฐนั้นมีมติเห็นชอบอย่างท่วมท้นให้ทางด้านเจอโรมพาเวลดำรงตำแหน่งประธานเฟดเป็นสมัยที่สองโดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่โจไบเดนนั้นได้มีการเสนอชื่อพาเวลครั้งแรกเมื่อเจ็ดเกือบเจ็ดเดือนก่อนนะครับแล้วก็นี่นะตอนนี้เนี่ยเขาพูดกันถึงเรื่องของว่าถ้าการดำเนินการของเฟดแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของเงินเฟ้อนั่นแหละครับ
ค่ะแต่พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสกุลเงินของรัสเซียกันหน่อยนะกลายเป็นว่าเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรที่ทางด้านของสหรัฐหรือว่าชาติตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะทำให้ สกุลเงินรูเบิลหรือว่าสกุลเงินของรัสเซียเนี่ยตกต่ำลงหรือว่าอ่อนค่าลงแต่กลายเป็นว่าทางด้านของผู้นำของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยออกมาเปิดเผยเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะว่าสกุลเงินรูเบิลเนี่ยกลับกลายเป็นแข็งค่าขึ้นคือถ้าเกิดไปดูคนเรื่องช่วงหนึ่งของการซื้อขายของสกุลเงินรูเบิลเนี่ยนะคะแข็งค่าขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หกสิบสี่จุดสามสี่ รูเบิลต่อดอลลาร์นี่เป็นระดับที่พบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็ต้องถือว่านี่คือขึ้นมาเนี่ยเป็นในรอบ ห้า ปี ถ้าเกิดไปเทียบกับยูโรเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแข็งค่าขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ปัจจัยหนึ่งที่เป็นแรงหนุนก็คือว่าบรรดาบริษัทต่างๆเนี่ยเน้นการส่งออก แล้วก็ทำให้มีการเรื่องของรายได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาซื้อเงินสกุลรูเบิล ขณะเดียวกันเรื่องของอุปสงค์ต่างๆ การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศน้อยลง ยอดนำเข้าของรัสเซียนั้นน้อยลง ขณะเดียวกันเนี่ยมีทางด้านของนักวิเคราะห์เขามองระยะยาวแบบนี้ว่าสกุลเงินรูเบิลเนี่ยอาจจะมีการเผชิญกับแรงกดดันทางลบมากขึ้น จากการส่งออกรัสเซียที่มันอาจจะเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการนำเข้าสินค้าคู่ขนาน ตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องของนโยบายว่าจะมีการนำสินค้าคู่ขนานมาเพื่อสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลางของรัสเซียด้วยค่ะ
ในขณะที่เรื่องของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะครับปรากฏว่าตลาดนิวยอร์กนั้นเนี่ย งวดส่งมอบเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น สี่สิบสอง เซนต์นะครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์งวดส่งมอบเดือนกรกฎาคมลดลง หก เซนต์นะครับหรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็ทั้งสองตลาดนั้นเนี่ยครับทั้งสองตัวนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันดิบนั้นยังคงสูงกว่าร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ
ค่ะ
สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนั้นปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่สองโดยได้แรงหนุนจากการที่สหภาพยุโรปนั้นเตรียมบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียรวมทั้งการที่ยูเครนนั้นปิดท่อส่งก๊าซจากรัสเซียไปยุโรปด้วยครับ
ไปดูเรื่องของทองคำกันหน่อยนะคะ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กเนี่ยเมื่อวานนี้ปิดร่วงลงนะคะ โดยต้องบอกว่าตลาดเนี่ยถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ รวมไปถึงความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีการปรับอัตราขึ้นดอกเบี้ยด้วยทางด้านของสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์เนี่ยร่วงลง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ดอลลาร์ สัญญาโลหะลดลง แปดสิบจุดสอง เซนต์ สัญญาแพลตินัมลดลง ห้าสิบแปดจุดสี่ ดอลลาร์ สัญญาพาลาเดียมร่วงลง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้นักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนเนี่ยเขาก็มองว่าคือด้วยความที่สกุลเงินดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้น ความน่าสนใจของทองมันก็ลดลงด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้เนี่ยครับทางด้าน TOPNEWS กับทางด้านบริษัท Nature Herb International Holding จำกัดนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมกันนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนั่นก็คือว่าบริษัท
ค่ะ
Nature Herb International Holding จำกัดและสถานีข่าว TOPNEWS นั้นเชิญชวนผู้สนใจไปร่วมกิจกรรมเสวนาสาระสุขภาพในงาน Health Talk สู้ด้วยใจห่างไกลมะเร็งนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน จากศาสตร์แผนปัจจุบันและแพทย์แพทย์แผนไทยนะครับมาเป็นวิทยากรให้ความรู้สำหรับโรคที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยเพื่อให้ความรู้อย่างถูกต้องตั้งแต่การคัดกรองมะเร็งการรักษาการดูแลสุขภาพทั้งทางกายและทางใจการสร้างกำลังใจในภาวะต่างๆเพื่อดูแลแบบองค์รวมทำให้สามารถลดความรุนแรงและก็ ระยะเวลาของการรักษาลงได้งานเสวนาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับโดยจะไปจัดที่ห้องพระเพทราชาอาคารรัตนเทพสตรีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีงานนั้นจัดวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับเวลาเที่ยงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งรับจำนวนจำกัดนะครับคุณผู้ชมสองร้อยคนเท่านั้น
ค่ะ
นะงานนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด free setting ผู้ร่วมงานไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและทุกท่านที่ไปร่วมงานเสวนาจะได้รับผลิตภัณฑ์ สมุนไพร เอ็ม เฮิร์บ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีอีกด้วยครับ
นี่ใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอตรงนี้นะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าแจ้งความจำนงได้เลยเนี่ย แอด Line ไปที่ Line at Top Care หรือเข้าไปที่หน้า Facebook Fanpage ยังมีเราหรือว่าโทรสอบถามได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 นั่นเองนะคะ ไปเจอกันนี่เป็นครั้งที่สองที่เราจะได้ไปเจอเจอกัน
ครับ
และวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
อืม
ปั่นปันสุขหยุดมะเร็ง ตรงนี้ใครที่อยากจะร่วมปั่นร่วมกันให้กำลังใจร่วมกันก็สามารถไปร่วมงานกันได้
ครับเรื่องของงานปั่นนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครฟรีเนี่ยนะฮะที่เว็บไซต์ของ TOPNEWS นะฮะ
ค่ะ
ก็ slash ไบรท์นะฮะก็ไปสมัครกันได้นะครับสมัครฟรีเหมือนกัน
อืม ใช่แล้ว
มีเสื้อให้ด้วยนะ
เก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลย
เออนะหลายท่านถามผมตอนที่ไปเจอกันที่สนามแรกที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ถามว่าเสื้อสนามสองเหมือนสนามแรกไหมตอนนั้นผมตอบไม่ได้นะเพราะเราไม่ใช่คนจัดงานใช่ไหมฮะปรากฏว่าเสื้อรุ่นใหม่มาแล้วคุณผู้ชม
อา ค่ะ นี่
ไม่เหมือนกันนะฮะ
นี่ไงคะ
ไม่เหมือนกัน
โอ้โฮ นี่ต้องเก็บไว้เป็นคอลเลกชันจริงๆอะ
แล้ว สนามสองบอกเลยสวยมาก
ค่ะ
นะฮะดังนั้นไปเจอกัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่จังหวัดลพบุรี ยี่สิบเก้า ใครไปปั่นเจอกับผมนะฮะเดี๋ยวไปปั่นด้วยแต่ว่าจะปั่นครบ สี่สิบสอง กิโลเมตรหรือไม่นั้นเนี่ยรอดูอีกทีแล้วกันนะฮะเพราะว่าโอ้โหนะครั้งแรก
ค่ะ
ยี่สิบนั้น
ยี่สิบกว่า อันนี้
ยี่สิบ ชิวๆ
อา
ครั้งต่อไป สี่สิบสอง จะดูซิว่าชิวเหมือนครั้งแรกหรือไม่ครับ
นะ ไปให้กำลังใจคุณสถาพรได้ม้วนก็ไปด้วยนะคะ เราไปเจอกันได้ที่ลพบุรีนะคะ แล้วก็วันนี้หมดเวลาของผ่าประเด็นร้อนแล้ว เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ